21 ปี ไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว
ขวดพลาสติกมีอายุ 450 ปีในการย่อยสลายไปตามธรรมชาติ
แต่วันนี้ถูกนำมาเปลี่ยนเป็นผ้าห่มผืนใหญ่
ทราบจากทางไทยเบฟนะฮะว่าผ้าห่มเนี่ยทำมาจากขวดพลาสติก 38 ใบได้ต่อผ้าห่ม1ผืน นอกจากจะช่วยบรรเทาภัยหนาวให้พี่น้องประชาชนคนไทยแล้วนะครับ ยังช่วยลดขยะลดภาวะโลกร้อนอะไรต่างๆด้วย
ขวดพลาสติกมีประโยชน์ มีไออุ่น มีรอยยิ้ม มีความสุข ขอบคุณครับ
การแบ่งปันจะไม่มีที่สิ้นสุด
จังหวัดเพชรบูรณ์เราเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ที่อยู่บนภูเขาประชากรมีประมาณ1 ล้านคนนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะอยู่บนที่สูงทุกๆอำเภอนะฮะพอหน้าหนาวจะอากาศหนาวมากทางบริษัทไทยเบฟได้กรุณานำผ้าห่มมาช่วยแจกจ่ายนะก็ถือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสร้างความอบอุ่นให้กับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทไทยเบฟเป็นอย่างยิ่งครับ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านห้วยน้ำขาวค่ะ อากาศก็หนาวมากเลยค่ะ ขอบคุณไทยเบฟค่ะ ที่เอาผ้าห่มมาให้ค่ะ
มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัท Thaibeverage จำกัด มหาชน